อยากจะลาออกจากงานเส็งเคร็งทุกวัน แต่เงินเดือนสะกิดไว้ว่าใจเย็นๆก่อน จากความเดิมท้ายคลิป อี พี ที่แล้ว คุณชายหยางบุกไปเอาเรื่องครอบครัวตระกูลลี่ถึงที่พำนัก และพยายามใช้อำนาจบารมีในมือ บีบบังคับให้คุณหนูสามออกเรือนมาเป็นอนุของตน แต่มีหรือที่คุณหนูสามผู้หญิงทนงในศักดิ์ศรีจะยอม เพื่อที่จะสั่งสอนให้คุณชายตระกูลหยางหลาบจำ นางจึงรวมหัวกันวางแผนลับกับผู้เป็นแม่ โดยให้แม่แซงพาตนไปพบคุณชายหยางที่โรงน้ำชาตระกูลไฉ จากนั้นนางก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมในแบบอิสตรีเข้าจู่โจมเป้าหมาย พอเป้าหมายอย่างคุณชายหยางหลงกลเข้าให้แล้ว นางก็สบโอกาสนั้นทักท้วงหากระโปรงตนที่ถูกเขายึดไป พร้อมกับเป่าหูให้เขาที่กำลังเมา เขียนบทกลอนอันสยิวกิ้วลงบนกระโปรงผืนนั่นให้ตนอย่างเนียนๆ ตัดภาพมาทางฝั่งของคุณชายไฉตั้งแต่วินาทีที่คุณหนูสามเข้าไปในห้องกับคุณชายจอมอวดดีนั่น ใจคอเขาก็ร้อนรนไปหมดจนนั่งไม่ติดพื้น เป็นห่วงกลัวว่าคุณหนูสามจะถูกอีกฝ่ายข่มเหงเขาให้ แต่แล้วผ่านไปได้ไม่นานนัก คุณหนูสามที่เขาห่วงนักห่วงหนา กลับเดินออกมาจากห้องรับรองนั่นในสภาพชิวๆไม่เหมือนคุณชายหยางที่เมาแอราวกับคนโดนมอมสุรา เมื่อคุณชายไฉเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวก็อ่านเกมออกเลยทันที ว่าครอบครัวตระกูลลี่กำลังซุ่มวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ เพื่อที่จะหาคำตอบให้แน่ชัดว่าพวกนางวางแผนอะไร เขาจึงคอยจับตาดูพฤติกรรมสตรีตระกูลลี่ทุกฝีก้าวจนมาเจอเข้ากับส่วนหนึ่งที่กำลังจัดฉากขายกระโปรงปริศนาอยู่ที่ตลาด ซึ่งกระโปรงผืนนั้นก็เป็นผืนเดียวกันกับของคุณหนูสามที่ให้คุณหนูใหญ่ปักไข่มุกเพิ่มเข้าไปเมื่อคืนนั่นเอง คุณชายไฉที่แอบมองอยู่ไกลๆเห็นดังนั้นแล้วก็สงสัยว่าพวกนางมีจุดประสงค์อะไร แล้วทำไมถึงไม่ยอมขายกระโปรงผืนนั่นให้กับคนที่สนใจ แต่ทำทีราวกับว่ารอใครบางคนที่เล็งไว้มาซื้อยังไงอย่างนั้น พูดยังไม่ทันขาดคำขุนนางหวังคนของราชวังก็โผล่มา วินาทีนั้นคุณชายไฉเลยเริ่มเก็ตบ้างแล้วว่าอะไรเป็นอะไร ทางฝั่งของคุณหนูรอง พอนางเห็นขุนนางหวังปรากฏตัวแล้วจึงรับบทเป็นลูกค้าแซงเจรจาซื้อขายกระโปรงผืนนั่นกับสาวๆเพื่อดึงดูดความสนใจเขาไม่นานขุนนางหวังก็หลงกลเข้าเต็มเปาตามคาด เขาเดินตรงเข้ามาเชยชมกระโปรงผืนดังกล่าวอย่างมุ่งมั่น จังหวะนั้นสาวๆตระกูลลี่ต่างพากันคิดในใจ ว่าเหยื่อรายนี้จะต้องติดกับดักพวกนางอย่างแน่นอน แต่แล้วขุนนางหวังกลับเปลี่ยนใจไม่ซื้อกระโปรงนั่นกระทันหัน อ้างว่าไข่มุกที่ปักลงบนกระโปรงดูธรรมดาไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นัก คงจะเอาขึ้นถวายให้พระสนมในวังสวมใส่มิได้ วินาทีที่ภารกิจสาวๆกำลังจะล้มเหลว ทันใดนั้น คุณชายไฉก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างมาดเท่พร้อมกับเล่นละครตบตาขุนนางหวังเพื่อช่วยสตรีตระกูลลี่ไปก่อน พอเห็นว่าอีกฝ่ายจากไปพร้อมกับกระโปรงผืนนั่นแล้ว คุณชายไฉจึงทำการเค้นถามความจริงจากปากคุณหนูรอง ว่าจุดประสงค์ที่พวกนางทำแบบนี้เพราะอะไรกันตอนแรก คุณหนูรองคิดจะปิดปากเงียบไม่ยอมพูด เพราะกลัวคุณชายไฉจะมาทำลายแผนที่วางไว้ คุณชายไฉจึงขู่ว่าถ้างั้น เขาจะไปเรียกขุนนางหวังกลับมาซะถ้าไม่ยอมบอก คุณหนูรองไม่มีทางเลือก เลยต้องจำใจเล่าทุกอย่างให้อีกฝ่ายฟังจนหมดเปลือก ห้วงราตรีในคืนนั้น คุณหนูสามรู้สึกนอนไม่ค่อยหลับ เพราะมัวแต่เป็นพะวงเรื่องแผนการที่วางไว้ ถ้าหากแผนการที่วางไว้ไม่สำเร็จนั่นก็หมายความว่านางจะต้องตกเป็นอนุของคุณชายหยางเข้าจริงๆถึงแม้จะไม่เต็มใจ และภาพก็ตัดมาที่พระราชวังที่ฮ่องเต้ประทับอยู่ ขณะที่ฮ่องเต้กำลังทรงทอดพระเนตรพระตำรา ก็มีพระสนมขี้เอาแต่ใจนางหนึ่งทรงขอเข้าเฝ้าพระองค์ พอฮ่องเต้เห็นชุดงามๆที่อีกฝ่ายใส่เข้าพบ ก็ทักท้วงขึ้นมากลางอากาศว่าได้มาจากนอกวังอีกแล้วสิท่า ทำไมเจ้าถึงขยันทำเรื่องอะไรแบบนี้นัก ทั้งๆที่เจ้าก็รู้ว่ามันผิดกฎระเบียบของวังหลวง พระสนมขี้เอาแต่ใจไม่สนคำติติงใดๆ ทำการหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศา เพื่ออวดฉลองพระองค์สีฉูดฉาดให้ฮ่องเต้ทรงทอดพระเนตร ชุดประดับไข่มุกชุดนี้ทรงงดงามหรือไม่เจ้าคะ ฮ่องเต้ทรงค่อยๆทอดพระเนตรดูชุดอย่างละเอียดยิบ ก่อนจะไปสะดุดตาเข้ากับบทกลอนอันสยิวกิ้วของคุณชายหยาง ที่บันทึกไว้ตรงผ้าผูกเอวนั่นทำให้ฮ่องเต้ที่ได้เห็นทรงกริ้วและเข้าใจผิดเป็นการใหญ่ คิดว่าคุณชายหยางใช้อำนาจที่ตนมอบให้กระทำการล่วงเกินอิสตรี ช่างบังอาจนัก ไปตามพระสนมสร้างแห่งตระกูลหยางมาพบข้าเดี๋ยวนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณชายหยางที่ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองยกขันหมากมาที่จวนตระกูลลี่แต่เช้าตรู่เพื่อทำการมั่นหมายกับคุณหนูสามตามที่ตกลงกันไว้ เชิญแม่นางขึ้นเกี้ยวไปกับข้าเถิด ฝั่งฮูหยินลี่รีบทักท้วงขึ้นมากลางอากาศ ออกปากอ้างนั่นนี่กับอีกฝ่ายสารพัดหวังจะถ่วงเวลาเพื่อรออะไรบางอย่างทว่าคุณชายหยางจอมอวดดีกลับไม่ยอม ดื้อรั้นจะพาตัวคุณหนูสามไปกับตนตอนนี้เดี๋ยวนี้ให้ได้ ฝั่งคุณชายฟ้านที่แอบดูอยู่ไกลๆเห็นท่าไม่ดี เลยรบเร้าขอให้คุณชายไฉทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่อะไรๆมันจะสายเกินแก้ คุณชายไฉพูดสวนขึ้นมาด้วยเสียงสั่นๆว่า รอก่อนครู่หนึ่ง พอกล่าวจบเขาก็หันไปมองฝั่งตรงข้ามอย่างใจจดใจจ่อทำทีราวกับว่ารอใครสักคนโผล่มายังไงอย่างนั้นเลย ในเวลาเดียวกันทางฝั่งของคุณหนูสามในตอนนี้ ก็ทำใจเอาไว้แล้วว่ายังไงตนก็ต้องตกเป็นอนุของอีกฝ่ายแน่ จึงเลือกที่จะยอมแพ้และเดินตรงไปที่เกี้ยวอย่างสิ้นหวัง แต่แล้วทันใดนั้นสวรรค์ก็เข้าข้าง จู่ๆคนของตระกูลหยางก็โผล่มาขัดจังหวะ และป่าวประกาศให้คุณชายหยางรับทราบว่า บัดนี้ผู้แทนจากราชวังมาถึงจวนพวกเขาแล้ว นายท่านขอรับ พวกเขาต้องการเอาผิดท่าน เรื่องกระโปรงประดับไข่มุกอะไรนั่น เจ้าตัวได้ยินดังนั้นก็หันควับมาถามคุณหนูสามทันที ว่านางทำบ้าอะไรกับกระโปรงผืนนั่นตอนเขาเมา คุณหนูสามได้ทีเลยเล่าให้เขาฟังจนหมดเปลือก ตอนนั้นเขาถึงได้รู้ว่าถูกนางจัดฉากใส่ความว่าเป็นบุรุษฉาวโฉดที่กระทำการล่วงเกินและขู่บังคับนางให้มาเป็นอนุ ด้วยความโมโหที่ถูกใส่ร้าย คุณชายหยางจึงง้างมือสุดลำแขนเกียมจะเล่นงานอีกฝ่าย กะจะสั่งสอนนางให้หลาบจำซะหน่อย แต่กลับถูกคุณชายไฉกระโดดถีบยอดอกไปทีนึงจุกๆ เล่นเอาซะเขาเซจนแทบตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียว สักวันพวกเจ้าจะต้องชดใช้คืนเป็นร้อยร้อยเท่า คุณชายไฉสวนกลับไปอย่างไม่เกรงกลัวว่า เอาเวลาที่ยืนข่มขู่คนอื่นเปล่าๆ ไปกังวลเรื่องบทลงโทษที่รอเขาที่วังจะดีกว่า ไม่รู้ว่าจะโดนแค่โทษสถานเบา หรือถึงขั้นโดนลดตำแหน่งและถูกเนรเทศเลยก็ไม่รู้คำพูดปลุกปั่นนี้ของคุณชายไฉเล่นเอาคุณชายหยางถึงกับสติแตกอยู่ต่ออีกไม่ไหว ต้องรีบหันหัวเรือกลับอย่างไวเพราะอับอายเกินกว่าจะทนได้ทางฝั่งของคุณหนูสีที่แอบมองอยู่ไกลๆกับน้องเล็กณขนาดนั้นบ่นตามหลังมาติดๆว่าเอาจริงคุณชายหยางก็หล่อเหลาเอาการไม่น้อยเลยแต่ติดตรงที่อารมณ์ร้ายเกินอย่างกับปีศาจนั่นแหละคุณหนูห้าแย้งขึ้นมาอย่างมั่นอกมั่นใจว่าถ้านางเป็นคุณหนูสามแล้วก็จะขึ้นเกี้ยวแล้วแต่งเข้าตระกูลเขาซะจากนั้นนางก็จะคอยบงการเขาจะทำให้เขาเชื่องเหมือนไอ้โบ้ร้องฮงฮงวันดีคืนดีถ้าเขาคิดอยากปะทะกับนางขึ้นมานางจะส่งเขาไปอยู่ยมโลกซะ
นี่มันเจ้ากรรมนายเวรชัดๆ
หลังจากเรื่องวุ่นๆทั้งหลายจบสิ้นลงฮูหยินลี่ก็เข้ามาขอบคุณลูกเขยฟ้านที่ช่วยคุณหนูสามไว้คุณชายฟ้านรีบออกตัวว่าเขาไม่ได้เป็นหัวเรี่ยวหัวเรือคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีนู่นคุณชายไฉต่างหากฮูหยินลี่รู้ดังนั้นแล้วจึงขอบคุณอีกฝ่ายให้มันจบๆไปจะได้ไม่ต้องมาติดหนี้บุญคุณกันนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเมื่อคุณชายไฉถูกปฏิบัติไม่ดีเช่นนี้ก็น้อยอกน้อยใจบ่นตามหลังว่าที่แม่ยายรัวๆว่าคนเขาอุตส่าห์ช่วยแต่สุดท้ายกลับได้รับการตอบแทนอย่างไร้ค่า
รู้งี้ไม่ช่วยแม่มหรอก
ตัดภาพมาทางฝั่งของคุณหนูสามระหว่างที่นางเดินมาส่งคุณหนูรองขึ้นเกี้ยวคุณหนูรองก็ได้ย้ำเตือนกับนางว่าคุณชายไฉมีพระคุณกับนางมากทุกครั้งที่นางตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่คุณชายไฉมักจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออยู่เสมออย่างวันนี้ก็เช่นกันลองไม่ได้คุณชายไฉช่วยดูสิป่านเนี้ยหน้าคุณหนูสามมีแต่รอยฝ่ามืออรหันต์ของคุณชายหยางไปแล้วเพราะงั้นแล้วอย่าลืมหาเวลาเวลาเข้าไปขอบคุณเขาซะคุณหนูสามบอกว่าเข้าใจแล้วพร้อมกับให้สัญญากับพี่รองว่าจะทำตามที่นางบอกทุกขั้นทุกตอนเลยพอว่าแล้วในยามบ่ายนางก็หอบขนมหวานที่ลงมือทำเองตรงไปยังโรงน้ำชาตระกูลไฉหวังจะเอามาตอบแทนที่คุณชายไฉช่วยเหลือตนคราวก่อนถ้าว่าจังหวะไม่ดีหรือยังไงไม่รู้ดันไปได้ยินไอ้ชายแท้พูดโอ้อวดกับเหล่าคุณชายว่าตนเป็นคนวางแผนส่งคุณชายหยางไปที่ตระกูลลี่เองพอจบประโยคนี้เท่านั้นแหละคุณหนูสามที่แอบฟังอยู่ด้านนอกก็บุกเข้ามาและใช้น้ำในแก้วสาดไปที่หน้าคุณชายไฉเต็มอัญะเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเขามีส่วนร่วมกับไอ้ชายแท้ด้วยส่วนคุณชายฟานก็ไม่รอดกลับบ้านไปโดนคุณหนูรองหยุมหัวด้วยอีกคน
นั่นไงเอาอีกแล้วเรื่องซวยๆเกิดแต่กับครูจริงๆ
เวลาต่อมาคุณชายไฉบังเอิญพบคุณหนูสามที่หน้าโรงน้ำชาจึงพยายามจะเข้าไปอธิบายเรื่องที่เข้าใจผิดให้อีกฝ่ายฟังถ้าว่าคุณหนูสามกลับไม่สนใจและเอาแต่เดินหนีนั่นเลยทำให้คุณชายไฉน้อยเนื้อต่ำใจเป็นอย่างมากในห้วงเวลาไล่เลี่ยกันทางฝั่งของไอ้ชายแท้ที่กำลังนั่งโซยอะไรอยู่ที่หน้าโรงน้ำชาก็สังเกตเห็นว่าชยงหนูดูสนใจในตัวคุณชายไฉเขาจึงออกอุบายเข้าไปตีสนิทกับนางเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างก่อนจะมอบต่างหูคู่หนึ่งให้นางเป็นการทิ้งท้ายจากนั้นไอ้ชายแท้ก็ไปขอเหล้าที่โรงน้ำชาตระกูลไฉดื่มแต่กลับถูกคุณชายไฉไล่ตะเพิดออกมาเพราะโกรธเคืองที่ไอ้ชายแท้ชอบสร้างปัญหาให้กับตนระหว่างนั้นคุณชายฟ้านที่มาเห็นเหตุการณ์เข้าก็หลุดขำพรืดออกมาบอกว่าตัวเองก็ซวยเพราะไอ้ชายแท้นี่เหมือนกันเมื่อคืนโดนคุณหนูรองเล่นงานซะอ่วมเลยอย่างไรก็ตามถึงไอ้ชายแท้จะทำผิดก็จริงแต่มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้นคุณชายฟ้านเลยขอร้องให้คุณชายไฉยกโทษให้เขาสักครั้งเห็นแก่คุณงามความดีที่เขาเคยสร้างให้โรงน้ำชาตระกูลไฉมาก่อนฝั่งคุณชายไฉยังคงกินแหนงแคลงใจอยู่ไม่หายแต่ก็ยังว่าล่ะเนาะคำว่าเพื่อนสุดท้ายเลยยอมกัดฟันยกโทษให้ไอ้ชายแท้ไปแม้ไม่เต็มใจ หลังจากทั้งสองฝ่ายคืนดีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้ชายแท้ก็ออกปากขอยืมหวีหยกของตระกูลไฉโดยอ้างว่าตนจะยืมเอาไปเป็นแบบให้แม่ คราวก่อนแม่ข้าเห็นฮูหยินไฉใส่หวีหยกนั่นไปวัด นางนึกอยากจะได้ขึ้นมา ข้าเลยว่าจะทำให้นางสักชิ้นเป็นของขวัญวันเกิดนาง ไอ้ชายแท้รบเร้าคุณชายไฉอยู่อย่างนั้น จนคุณชายไฉของเราหมดความอดทน เลยตอบตกลงให้เขายืมซะให้มันจบจบเรื่อง ตกดึกในคืนนั้น ในขณะที่คุณหนูสามกำลังคุยสัพเพเหระกับคุณหนูใหญ่ นางก็ไปสะดุดตาเข้ากับตุ้มหูปริศนาที่ชยงหนูใส่ ด้วยความสงสัยมักใคร่รู้ นางจึงถามชยงหนูดีๆว่าได้สิ่งนั้นมาจากไหน ทว่าชยงหนูกลับทำท่าทีเลิกลักอำอึงราวกับคนกำลังมีความลับอะไรบางอย่าง เอิ่ม คือว่าข้าชยงหนูกล่าวประโยคนี้ยังไม่ทันจะจบดี ฮูหยินลี่ก็โผล่มาขัดจังหวะกลางคัน พร้อมกับไล่ให้ชยงหนูไปต้มน้ำให้ตนในครัว คุณหนูสามเห็นแม่ปฏิบัติกับอีกฝ่ายแบบนั้นแล้วก็ไม่สบายใจ รีบออกปากเตือนแม่ว่าเลิกใช้ชยงหนูได้แล้ว นางไม่ใช่คนรับใช้นะเจ้าคะ ฮูหยินลี่ตีหน้ามึนไม่สนอกสนใจ อีกทั้งยังทักท้วงว่าถ้าชยงหนูไม่ได้นางรับมาเลี้ยงดูแล้วก็ ป่านนี้ชยงหนูคงจะนอนเร่อยู่ข้างถนนไปแล้วตอนนางหนีมาหาเราในช่วงที่แร้นแค้น นางมีเพียงรองเท้าฟางเก่าๆพังๆคู่หนึ่ง นอกจากหมัดและเหาบนหัวนางแล้ว นอกนั้นนางก็ไม่มีอะไรติดตัวมาเลย ข้าเลี้ยงดูและให้เสื้อผ้านางใส่มาตลอดหลายปีนี้ จนนางเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ได้ นี่ยังเมตตาไม่พออีกเหรอ หรือข้าต้องบูชานางให้เหมือนเป็นบรรพบุรุษด้วย และฮูหยินลี่ก็เอากระจกให้ลูกๆส่องดูเครื่องประดับบนหัว พร้อมกับพูดโอ้อวดว่าอีกไม่นาน พวกนางทั้งสองจะได้ไปพบคุณชายจากตระกูลดังตามที่แม่สื่อแนะนำมาทางฝั่งของชยงหนูที่แอบฟังอยู่เมื่อได้ยินดังนั้น นางก็รู้สึกน้อยใจมากที่ไม่ได้ถูกฮูหยินลี่รักเหมือนลูกคนอื่นๆ นางค่อยๆเอามือปาดน้ำตาที่อาบบนแก้ม ตามด้วยเอามือสัมผัสตุ้มหูที่ไอ้ชายแท้เคยกล่าวอ้าง ว่าเป็นสิ่งที่คุณชายไฉฝากเขาเอามาให้นางเพื่อเป็นของแทนใจ ชยงหนูที่ไม่รู้ว่านี่เป็นกลหลอกลวงก็หลงดีใจใหญ่ และเผลอยิ้มออกมาเพราะคิดว่าคุณชายไฉมีใจให้ตนจริงๆ เช้าวันต่อมา คุณชายไฉมาที่จวนตระกูลลี่ตั้งแต่ยังไม่รุ่งสางกะจะมาดักรอเคลียร์ปัญหาที่ค้างค้างกับคุณหนูสามซะหน่อย ทว่าตอนนั้นจังหวะไม่ดี ดันบังเอิญไปได้ยินฮูหยินลี่พูดเรื่องที่พาคุณหนูสามไปดูตัวเข้า นั่นเลยทำให้คุณชายไฉอารมณ์บ่จอยเป็นอย่างมาก เขารีบจำอ้าวกลับมาโรงน้ำชาด้วยใบหน้าที่บูดเบี้ยว ลูกน้องคนสนิทเรียกให้ตายยังไงก็ไม่ฟัง บอกให้กลับไปเคลียร์กับคุณหนูสามก่อนก็ไม่ไป ทำมาเป็นปากแข็งบอกว่านางเป็นเพียงหญิงสาวจากตระกูลต่ำต้อย ไม่มีอะไรให้เขาสนใจสักนิดเลยว่าสั้นและเขาก็สั่งห้ามไม่ให้ลูกน้องพูดถึงคุณหนูสามอีก ก่อนจะมานึกขึ้นได้ทีหลังว่าเร็วๆนี้ โรงน้ำชาเขาจะมีการแสดงหุ่นน้ำนี่หว่า เนี่ยแหละเป็นโอกาสที่เขาจะได้เจอคุณหนูสาม เขาจึงสั่งให้ลูกน้องเอาข่าวนี้ไปบอกให้คุณหนูเล็กแห่งตระกูลลี่ เพื่อที่พวกนางจะได้พาคุณหนูสามมาดูการแสดงด้วยในคืนนี้ ในห้วงเวลาไล่เลี่ยกัน ชยงหนูถูกไอ้ชายแท้หลอกให้มาหาที่จวน โดยเขาอ้างว่าคุณชายไฉรอนางอยู่ที่นี่ตอนแรกชยงหนูแอบลังเลอยู่เล็กน้อย แต่เมื่อได้เห็นหวีหยกของตระกูลไฉเป็นเครื่องยืนยัน นางจึงเชื่อไอ้ชายแท้ที่สวมรอยเป็นพ่อสื่ออย่างสนิทใจ และเผลอเข้าไปในถ้ำเสือของมันโดยที่ไม่รู้ว่านั่นเป็นกับดัก ตัดภาพมาที่โรงน้ำชาตระกูลไฉ อีกเพียงไม่กี่อึดใจเท่านั้นการแสดงหุ่นน้ำก็จะเริ่มขึ้นแล้วทว่าป่านนี้ยังไม่เห็นวี่แววว่าคุณหนูสามจะมาเลยคุณชายฉายเห็นว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่เขาเลยคิดที่จะบุกไปหาคุณหนูสามที่จวนให้รู้แล้วรู้รอดไม่งั้นคืนนี้เขานอนตาไม่หลับแน่พอว่าแล้วก็รีบจำเอาออกไปอย่างไวลูกน้องคนสนิทเห็นดังนั้นก็รีบเบรกจึกกลางอากาศและบ่นว่าคนบ้าที่ไหนไปหาสาวโสดยามวิกาลเช่นนี้คืนฮูหยินลี่รู้เข้าคงได้ไล่ตะเพิดทั้งคู่บ้านแตกเป็นแน่คุณชายฉายกลัวว่าที่แม่ยายจะเกลียดขี้หน้าก็เลยรีบเลี้ยวหัวเรือกลับอย่างไม่คิดชีวิตให้ตายเถอะทั้งหมดนี่เป็นเพราะไอ้บ้าเหลียงนั่นคนเดียวพรุ่งนี้เจ้าไปจวนไอ้หมอนั่นแล้วเอาหวีหยกของตระกูลข้าที่เขายืมไปกลับมาซะตกดึกในคืนนั้นมีเสียงดังโวยวายเล็ดรอดมาจากเรือนฮูหยินลี่พอคุณหนูสามและคุณหนูใหญ่ได้ยินเข้าจึงพากันออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและภาพที่พวกนางเห็นต่อจากนั้นก็คือเป็นภาพชยงหนูกำลังถูกฮูหยินลี่ลงโทษเพราะถูกจับได้ว่าแอบออกไปหาบุรุษกลางค่ำกลางคืนทำให้ชื่อเสียงของตระกูลลี่ป่นปี้ไปหมดฮูหยินลี่พยายามเค้นถามชยงหนูว่าบุรุษใดที่ล่อลวงนางไปทำเรื่องมิงามหน้าชยงหนูกลัวความผิดจึงปิดปากเงียบไม่ยอมตอบนั่นเลยทำให้ฮูหยินลี่ยิ่งเดือดดาลขึ้นไปอีกนางตรงเข้าไปเพื่อจะลงโทษชยงหนูซ้ำอีกรอบแต่ก็ถูกลูกๆสกัดเอาไว้ได้ทันคุณหนูสามบอกให้ผู้เป็นแม่ใจเย็นๆก่อนมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันทว่าวินาทีนั้นฮูหยินลี่เย็นไม่ลงและนางพูดใส่ชยงหนูด้วยเสียงที่สั่นๆว่าข้าเสียใจยิ่งนักที่เจ้าทำตัวเหลวแหลกแบบนี้พอกล่าวลั่นวาจาจบนางก็รีบปลีกตัวออกไปอยู่อีกเรือนคนเดียวเงียบๆระหว่างนั้นลูกๆก็ตามมาติดๆเพราะเป็นห่วงสภาพจิตใจนางฮูหยินลี่ที่กำลังแหลกสลายจึงพูดกับลูกๆอย่างสิ้นหวังว่านางไม่น่ารับชยงหนูเข้ามาเลยไม่อย่างนั้นฟ่านเอ๋อลูกชายนางคงไม่จมน้ำเพราะพยายามช่วยชยงหนูข้าจำได้ดีว่าตอนนั้นพวกเราพยายามหาตัวเขาแล้วแต่ก็ไม่เจอเลยแม้แต่ร่างอันไร้วิญญาณก็ไม่เห็นจนถึงตอนนี้แม้เวลาจะผ่านมานานแล้วแต่ข้าก็ยังคงฝันเห็นฟ่านเอ๋อมาเรียกหาข้าทุกๆคืนในฝันเขาบอกกับข้าว่าในแม่น้ำช่างหนาวเหน็บเหลือเกินได้โปรดช่วยข้าด้วยข้าอยากกลับบ้านหลังสิ้นเสียงประโยคนี้ไปได้เพียงไม่นานนักสักพักหญิงรับใช้ในจวนก็วิ่งหน้าตั้งมาบอกพวกนางว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วชยงหนูพยายามปลิดชีพตัวเองพอทุกคนได้ยินดังนั้นก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปช่วยกันห้ามชยงหนูอย่างจ้าละวันจนคืนนั้นทั้งคืนพวกนางไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวและภาพก็ตัดมาช่วงสายวันรุ่งขึ้นพอคุณหนูสามเห็นว่าชยงหนูฟื้นตัวแล้วใจหนึ่งนางรู้สึกดีใจมากแต่อีกใจหนึ่งก็โกรธที่อีกฝ่ายคิดทำเรื่องอะไรบ้าๆแบบนี้ตอนที่พวกเรายังเด็กข้าและพี่ชายฝาแฝดรวมถึงเจ้าพวกเราสามคนสนิทสนมจนตัวแทบจะติดกันตลอดเวลายามที่เจ้ามีปัญหาอะไรพี่ชายข้าจะออกโรงปกป้องเจ้าเสมอถึงแม้ตอนนี้เขาจะจากไปแล้วแต่ข้าก็ยังปฏิบัติกับเจ้าเหมือนเดิมราวกับเป็นพี่สะใภ้ยามมีอาหารดีๆหรือของอะไรใหม่ๆข้าก็ไม่เคยลืมที่จะแบ่งปันกับเจ้าแต่ทำไมเจ้าถึงคิดที่จะทิ้งกันไปโดยไม่บอกกล่าวกันเช่นนี้คุณหนูสามระบายความขุ่นแหนงแคลงใจออกมารัวๆทั้งน้ำตา สักพักฮูหยินลี่ก็เข้ามาผสมโรงอีกคน นางแซงทำเป็นต่อว่าชยงหนูด้วยคำพูดขวานผ่าซากแต่ความจริงแล้วลึกๆคุณหนูใหญ่บอกว่า นางรักและเป็นห่วงชยงหนูไม่น้อยไปกว่าลูกคนอื่นๆเลย แถมยังแอบเก็บค่าสินสอดให้ชยงหนูไว้ใช้ในยามออกเรือนด้วย พอชยงหนูรู้ความจริงทั้งหมดเท่านั้นแหละ น้ำในตาก็ไหลพลั่งพลูมาอาบแก้มนางจนเปียกปอน นางสารภาพกับผู้เป็นแม่ว่า ไอ้ชายแท้ลงมือทำเรื่องน่าอับอายกับนางไม่สำเร็จ เพราะนางเอาแจกันซัดหัวเขาและรีบหนีออกมาได้ก่อน พอกล่าวจบนางก็ร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวรอีกรอบ เสียใจที่ทำให้ชื่อเสียงตระกูลลี่ต้องหม่นหมอง ณ จุดนั้นฮูหยินลี่ไม่ซ้ำเติมอะไรนางเลยสักคำ อีกทั้งยังปฏิบัติทุกอย่างกับนางด้วยความอ่อนโยนทุกกระเบียดนิ้ว พอดูมาถึงตรงนี้แล้ว ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ทว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านั้น สักพักแม่นมหลิวก็วิ่งหน้าตั้งมาแจ้งทุกคนอีก ว่าคุณชายตระกูลไฉมายืนทวงหวีหยกคืนที่หน้าจวน เมื่อคุณหนูสามได้ยินประโยคนั้น ก็พานเข้าใจผิดอีกคิดว่าคุณชายไฉมีส่วนร่วมในการกระทำการอันน่าอัปยศกับไอ้ชายแท้ ด้วยความโมโหที่คนในครอบครัวนางถูกหยามเกียรติ นางจึงเข้าไปตวัดหน้าคุณชายไฉอย่างเต็มแรง พร้อมกับขว้างหวีหยกตระกูลเขาทิ้งลงกับพื้น สื่อให้อีกฝ่ายรู้เป็นในๆว่านับจากนี้ไปทั้งสองตระกูลขาดกัน ฝั่งคุณชายไฉไม่รู้เรื่องอะไรเลยได้แต่ยืนงง พอจะถามหาความจริงจากปากคุณหนูสามก็ดันถูกนางเอาน้ำสาดใส่อย่างเย็นชาอีก และ อี พี ที่สี่ก็จบลงไปอย่างน่าเศร้า เพื่อนๆที่ฟังสปอยจบแล้ว คิดว่าในอนาคตทั้งสองตระกูลจะเข้ากันได้ไหม เข้ามาคอมเมนต์และเมาท์มอยกับแอดได้เลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านรับฟังสปอยอย่างมีความสุขนะคะ